มันหมามัน
นั่นหมา
หนู <laughs> หรือว่าหมาก็ว่าหมาเนาะเอาไปตัวไหนก็
แม่
แปรงฟันเลยลูก
เสียบอยนี่ครับ
โอ้ก็เป็นแจกแค่บาทเลย
ไปหอยครบด้วยหอยแก่ใช้ปลาจะได้คนเดียว
ก็เป็นแค่บาท
งานซีว่าจะเอาปลามาให้มันขึ้นมาตอนไหน
ใส่บ้านเกิดป้า
ปฏิวัฒนาสีเลสเนจันโยตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนตุขังพะลัง
อยากหนาอยู่ทุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คือเก่าพี่น้องลงทงลงทางหาเขียดคือเก่าค่ะ วันนี้ก็มาสายหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับพอแล้วพี่น้อง
แมนบอ พอแล้วพี่น้อง มาหน้าเจ้าของค่ะที่จงไว้หมู่บ้านเนาะค่ะ มันสิมานบอตัวแรกแหกหมานวันนี้
ตัวใหญ่เลยเด้ตัวนี้นี่ วาดมันแข้งขาเพิ่นพี่น้อง
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่าน้เด้อค่ะ
โอ ย
นี่ตัวแรกแหกหมานของเฮาค่ะ
แหกหมาน
หมานหมาน
มาให้เจ้าของ <laughs> มือดี
<laughs>
ออก
มื้อนี้ออกสวยค่ะ
ภารกิจ
ติดภารกิจหลายอย่างเหลือเกิน งัวกับบ่สบายอีกละโอ้ยจะเสียจะได้ดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยนำเด้
งัวก็ จักจะได้จัก
ค่ะพี่น้อง เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์นำเนเด้อค่ะ ทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะ พออีกแล้วพี่น้อง นั่น ได้แม่นบ่ นี่ได้อีกแล้วค่ะหมานตัวที่สองค่ะพี่น้องให้เบิ่ง
นี่
ตัวใหญ่บ่
บ่ ไงปานใดตัว
สองตัวแล้ว สองแต้ม ให้ยอม
อยู่ในขี้ดิน
อยู่ในขี้ดินมันพุย
ในขี้ดินปุยบ่เคลียร์ไปก็บ่เต็มเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นเลย
บ่เคลียร์กันเลี้ยวบ่เฮ็ดแล้ว สองตัวผ่านไปพี่น้องตัวสามยังบ่ทันเจอ <laughs>
แดดคักเลย
แดดคักเลยหอนคักพี่น้อง
ออกฮอนหนา กบเมพี่น้อง
กบเมียบนะ
นี่
โอ้ยกบกบกบพี่น้องกบ มันกบเมียบแล้วพี่น้อง
กบหน่อยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องวิ
กบหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นเอามาเอา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเห็นไหม
อุ้ยได้บ่
เอาได้อยู่โอ้ย
เอายังมา ให้
นี่
เฮ้ยหมานหมานกบตัวแรกค่ะ
มัน กบตัวแรกพี่น้อง
ตัวที่สอง ตัวที่สามเนี่ยเนาะตัวนี้เนาะเป็นกบ
เออตัวสามแต่เป็นกบ
แต่เป็นกบตัวแรก
กบเล็ก
กบน้อย กบตัวสมเขียด แล้วก็นี่กาเคียวนึงมันเต้นออกจากไงพี่น้อง
อีกแล้วเครียด
ทายกับว่าท่านเขียด พอเสี้ยวผ่านหนิงมันผัดจัดออกเลย บาสวีทพออีกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ เต้นบ้านนี่
นะ
เห็นขี่มันลูบมึง นี่ขี่มัน
ว่าแต่เขาเปิดเบิดล่ะ
เอา นี่
นี่ ได้อีกแล้วหนึ่งตัวใส่พออีกแล้วนะ อยู่ทางไหน
เออ
คุบเลยค่ะสันเต้น ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวมาอีกแล้ว
นี่
พออีกแล้วค่ะพี่น้องตัวหนึ่งเสากนิกาพอนี่มองจุ่มๆนั่นแหละ
นี่นะ
เออ อยู่หันละมนอยู่ ให้ขี้ดินนั่นแหละนั่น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 
อืม
ได้บ่
ใช่ อืม
นี่
ไป
ได้อีกแล้วค่ะตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ตัวบักไงเลย
นี่ ใหญ่ๆ
มัน เอาได้บ่เต็นมาตั้งแต่พูน
โอ้ยได้อยู่ น้ำกะไหลหุบบ่ได้นี่โอ้ยตัวใหญ่ๆเลย
เลียนลัดเอาจนว่า
ยำได้กะน้ำ
ไอ้เดี๋ยวไล่ไปไหน ได้ปนหน่อยนึงล่ะ กบหน่อยตัวหนึ่งกับเขียดโอ้หลายตัวอยู่ตรงนั้น
เห็นบ่
โอ้หอนแดดครับพี่น้อง
อุ้ยมันออกได้จังไดน่ะนั่นอยู่ในคุ
ไห้
นั่น
ว่าแม่นออกหมดละติ
กระสั่งกระขาดมืด
อุ้ย โอ้ก็ได้หลายตัวเติบอยู่มาเขาเดียวหนึ่ง หอนหอนพี่น้องแดดเดียว
ฮ้อนแห้ง บ่เข้าห่มแต่คุ้ยเด้อโคตรกะเก่าแล้วบัดนี้
<laughs> แดดมาแดดแรงมากเลย
โอ้ จะสั่งขาดเนาะนี่เด้
มันดูดออกพี่เนาะ เดี๋ยวสิเคลียร์อีกจักหน่อยก็สิลองไปเมื่อเบิ่งค่ะพี่น้อง
แดดแห้ง
แดดแห้งโพด
ไป
เมื่อยสิเป็นลม
สงสารเด็กหน่อย
ได้บ่ นี่ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะร้อนอบอ้าว
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้ว
<laughs> เออ เคลียร์ไปเมื่องานนี้ก็ไปเมื่อละฮ้อน
ฮ้อนอีหลีไม่เลยนี่
วันนี้เอาพ่อปนก็เอาไป มีบ่
อยู่ไงนี่แหละนี่
<laughs> จักแมนบ่แมน
แอน
สุดจัดปัด มิดซีรี
เต็ม
<laughs> อุ้ยเฟื่อง <laughs> ลมหัวกุด <laughs> ไห้
นี่ ลงนี้วะ
แต่บ่ลงหันละ ต้นนานั่น
นี่ มัน ดุดที่ดินเด้อพี่น้อง นี่ดุดไวๆเลย
ได้บ่ เออน่ะ ได้อีกแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง
โอ้
เฮ้ย สัจะเหงื่อแตกเหงื่อแตก
แต่ที่ได้แต่ละโต
<laughs> ห่อนเนาะอีหลีอู้แดดห่อนคัก
เอาห่อนนี่เอง
ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องให้เบาสุวิตกลมันอยู่ในหู
เต็นลงมาเอา
มีจักโตล่ะ
นี่ บ่เต้นหู
นี่ได้อีกแล้วหนึ่งตัว เบิ่งในหูก่อนมันมีจักโต เออเดี๋ยวพี่น้องก็กระปูตัวหนึ่ง มาเดี่ยว
สุดล่ะ
หมดแล้ว เอาได้อีกแล้วพี่น้องตายเพราะท่าน บอสวิตเมฟอีกแล้ว
ดีแล้ว
<laughs> เฮ้ย
แดดคาแล้วพี่น้อง
เมฟแถมันบ่ เดี๋ยว ขอดูใกล้ๆหน่อยนะเธออย่าดิ้นนะ
เห็นบ่
เอาเลย
อุ้ยตัว ปาดอุ้ย
โอ้ตัวบอกไง
อุ้ยพี่น้อง
นี่ ใหญ่มาก
ขี่เพิ่นก็นี่อุ้ย
มันๆใหญ่ๆงามๆค่ะ
เอา แมน
นี่
อุ้ย
หมานท่ามกลางเสียงแดด
เล็บ
เอาสวีทพออีกแล้วพี่น้องมึง <laughs> สาวกานิกาเอาใส่บ่ท่านได้หอดอันนี้อยู่ <laughs> พออีก <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้หน้าเฮาก็มีเขียนให้ได้จับหลายคือกันตัวนี้
อ่านี่ฮะเนาะ ท่านได้เคลียร์อยู่
หลายงานก็หลายได้เอ้า
นี่
นี่
เอา
คือนี่อีกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่อีกแล้วนี่อีกแล้ว
ได้บ่
ได้
เฮ้ย
นี่
นี่หมานหมาน
ถึงหมานถึงสัน
ห่อนกันยังหมาน
สันแล้วพี่น้องเอ้ยแดดไหม
ห่อนแล้ว
บ่มีหวีแววว่าสีดบดเลย
สุดๆเลยห่อนแดดครับพี่น้องบาสุบิกินน้ำดูคัก แล้วก็นี่กะเศร้าละไปเมื่อค่ะ เมื่อแล้วพี่น้องห่อนคัก บ่ไหวแล้ว ในหน้ากับเมิดมองเปิดแล้วค่ะนี่ เหลือไว้เมื่อวานน้อยๆมาเปิดกับพ่อใดอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ทั้งกบทั้งเขียดหมานได้ปนได้ หมกอยู่พี่น้อง ว่าแต่สิบ่หมานอากาศห่อนป้านนี่ <laughs> เศร้าหอมน้ำกล้วย
ล้างนาเลยพี่น้องมึง
<laughs> เออแดดอีหลีอีหลอแดด บางอย่างคักเลย เอา ให้พี่น้องเบิ่งเขียดเบิ่ง
โอ้ ได้อยู่
โอ้ยได้หลายเติบอยู่ตัวละพี่น้องว่าแต่บ่ได้ หมานอยู่ตัวละค่ะมาข้าวเดียวนึงเนาะ
แม่น
ทั้งกบทั้งเขียดนั่น
นี่
นี่
ก่อนเจ้เดียว
พอแล้วอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กะ ไปเมื่อก่อนพี่น้องเนาะ จังได๋ สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ
ฮ้อนบ่
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่มื้อหน้าค่ะเบิ่ง
ฮะฮ้อนโอ้ยฮ้อนอยู่ติ
กล้วยเขาห่มพ่อกล้วย <laughs> ไปไปเมื่อฮ้อน
ไปก่อน
หิวเอาหาเอา เมื่อฮ้อนแดด
มาแล้วก็ไป
ฮ้อนอย่างรุนแรงเลยโอ้หมานอยู่แดด
เมื่อน มาอยู่
มาข้าวเดียวนึงกันแน่น่าจะของ
อู้หนูว่าแม่เฒ่ามกแบบ กินเสากินแรงมากินเสาอีก
<laughs> มกเขียดใส่ใบหอมกระแสบอยู่ตัวละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเลี้ยงแล้วง่ายอยู่
เดี๋ยวฮอดเช้ามือใหม่
ไปเมื่อ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ยแดดจัดมาก พี่กล้วยไปไว้ทำมกเขียด
นี่กล้วยหน้าเจ้าของ กล้วยอยู่หน้าได้นี่พี่น้อง
ปลูกไว้ใต้ป่ามันค่ะนี่
ตัวนั้นก็เครือยังว่าตรง มันก็
พอได้กินได้อยากอยู่
อมแรงบ่มัน
มันกะฮ้อนแดดทั้งหญ้า
ก็ล้นใบเมื่อล่ะ
แต่สิเป็นจะได้ตรงนี้
มันเดี๋ยวไปเช็คมันหัวมัน